ขณะที่เราก็ต่อเนื่องไป เมื่อวานนี้มีดุสิตโพลน้องไบรท์
ค่ะ
ดุสิตโพลเขาถามสถานการณ์การเมืองไทยในเวลานี้ เอาข้อสำคัญโดยสรุปกันละกันเขาสำสำสำรวจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวอย่าง ช่วงยุบพรรคก้าวไกลนั่นแหละเจ็ดถึงเก้า
ค่ะ
สิงหา โดยที่ประชาชนสนใจข่าวการเมืองในช่วงนี้มากน้อยเพียงใด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกสนใจเพิ่มขึ้นนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเหมือนเดิม
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สนใจลดลง
สนใจเรื่องข่าวการเมืองเรื่องใดเป็นพิเศษ
เจ็ดสิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ข่าวยุบพรรคก้าวไกลค่ะ
แต่มันก็สูสีกันอันดับสองนะ
หกสิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ สนใจเงินดิจิตอล
เงินดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
และ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด
นโยบายเศรษฐกิจและการแก้ปัญหาปากท้องของรัฐบาล
อาคิดอย่างไรกับสถานการณ์เมืองไทยวันนี้เปรียบเทียบกับที่ผ่านมา
หกสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แย่ลง
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกเหมือนเดิม
หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ บอกดีขึ้น
เชื่อมั่นในการทำงานรัฐบาลเศรษฐามากน้อยเพียงใด
หกสิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเชื่อมั่นค่ะ สามสิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเชื่อมั่น
คิดว่าทิศทางการเมืองไทยต่อจากนี้จะเป็นยังไง
ควรอ่าแย่ลงเนี่ย หกสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะยี่สิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บอกเหมือนเดิม เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
บอกดีขึ้น
ผมจะต่อเนื่องไป ต้องยอมรับ ก็ต้องถือว่าเป็นคู่แข่งแหละสำคัญเลย